สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับพลายนิ้งหน่อง โอ้โห เสียงคำรามนะคะ เสียงก้องกังวานมากเลยค่ะ พลายนิ้งหน่องนะคะ เป็นครั้งแรกที่ Tammadoo Channel นะคะ พบกับพ่อพลายนิ้งหน่องนะคะ เป็นช้างที่งายาวใหญ่ ตรงสวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็พี่ควานอาบน้ำให้อยู่ค่ะ หล่อเหลาสมคำล่ำลือจริงๆนะคะ ได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนาม แต่ไม่เคยพบตัวจริงสักทีนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกัน อขอชมบารมีหน่อยนะคะ เป็นช้างงาอีกเชือกนะคะ ที่อยู่ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถเข้ามารับชมพ่อพายได้นะคะ แต่ว่ารู้สึกจะโชว์ตัวเป็นบางวันในลานแสดงนะคะ พลายนิ้งหน่องเป็นช้างอยู่ที่ลานแสดงค่ะ สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เป็นช้างงาอีกเชือกที่มีความสวยงาม มองตาปิ๊บๆเลยตัวสูงใหญ่นะคะ อายุ สี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ เป็นแบบว่าวัยผู้ใหญ่แล้วค่ะ หน้าตาก็จะนิ่งๆ หล่อแล้ว เอาจะหันไปไหน เอาหันสะโพกให้เราเป็นที่เรียบร้อยอะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
มันทำเป็น
นี่เป็นพลายนะเนี่ย แอดไปถามชื่อมาแล้วนะคะ สรุปว่าตัวนี้คือไอ้เชือกนี้คือพายแสนล้านค่ะ เป็นหนึ่งในช้างที่อยู่ในการอุปถัมภ์ของพระครูออสนะคะ ซึ่งท่านก็อุปถัมภ์ไว้ทั้งหมด สิบสี่ เชือกนะคะ ที่อยู่ในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยก็กำลังจะเพิ่มมาเป็น สิบห้า เชือกนะคะกำลังจะเดินทางมาจากใต้ขึ้นสู่เหนือค่ะ วันนี้ Tammadoo Channel ก็เอาคลิปของพลายนิ้งหน่อง แล้วก็พายแสนล้านนะคะ มาฝากค่ะ ฝากท่านผู้ชมนะ โอ้โหนี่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 พี่ควานปาร์คนะคะ ควานของพลายนิ้งหน่องเดินมายังรอเลยค่ะ <laughs> เห็นพอดีนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel หรือเป็นกำลังใจดีๆ ผ่านทาง Super Thanks ได้ค่ะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ